สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 5 ตุลานะคะ พลังงานของคุณเป็น2คทากลับหัว พลังงานของเขาเป็น9ถ้วยนะคะ วันนี้นะคะอาจจะมีคนมาสารภาพรักกับคุณก็เป็นไปได้นะคะ มีไพ่โรแมนต์ขึ้นมาด้วยนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยตัวเขาเนี่ยเหมือนจะมาบอกว่าตอนนี้นะคะ การที่เขาเป็นโสดเนี่ยเขาไม่มีความสุขเลย เขาอยากมีคุณในชีวิต แต่ตัวคุณเนี่ยยังไม่เอออไปกับเขานะ คุณยังมองไม่ออกนะคะว่าอยากจะไปกับเขาหรือเปล่า ดังนั้นไม่มองว่าคุณน่าจะใช้เวลาดูเขามากกว่านี้ก่อนนะคะไพ่ Express Your Love นะคะเมย์มองว่ามีคนมาบอกรักคุณนั่นแหละ ก็คือทางฝั่งเขาอ่ะไม่ใช่คุณน่ะนะคะ ทีนี้ถ้าใครที่เป็นแฟนกันแล้วเนี่ย มองว่าน่าจะมีการมาง้อกันนะคะ ทั้ง Express Your Love แล้วก็ Romance เนี่ย มีโอกาสที่แฟนคุณเนี่ยจะกลับมานะคะ ง้อคุณทำดีๆเพื่อคุณนะคะ แต่ว่าเมย์มองว่าตัวคุณเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ยอมนะคะ ที่จะกลับไปคืนดีแบบ 100%เป็นไปได้ว่าอาจจะขอดูไปก่อนว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองไปทางที่ดีขึ้นจริงหรือเปล่านะคะ